พร้อมเนาะ เอาโอเคค่ะมาที่เนสเนาะมาร่วมงานคนหล่อปีนี้เป็นปีที่
ครับผม
สิบเจ็ดครับ
เจ็ด
ไม่แล้วของเราที่มาร่วม
ผม ปีแรกปีแรก
ปีแรก
ปีแรกครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้แบบว่าติดตามอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคนหล่อนี่
อืม
คือจริงๆเคยได้เคยเห็นคนหล่อขอทำดีมาแบบว่าตั้งแต่ตั้งนานแล้วครับผมแล้วก็ มีเพื่อนๆในวงการก็ไปออกเหมือนกันแล้วก็วันนี้พอตอนแรกรู้ว่าทางสุดสัปดาห์ใช้พวกเราเป็นหนึ่งในคนหล่อขอทำดีก็ดีใจมากครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกันครับผม
ครับผม
รู้สึกยังไงที่เราแบบเฮ้ยเป็นคนหล่อ
คนหล่อ
<laughs> ก็ รู้อยู่แล้วว่ามันรู้อยู่
ไม่หล่อนะ
ปาล์มปาล์มรู้สึกไงครับปาล์ม
แล้วอ่ะ
มากนะเป็นคนหล่อ
ปาล์ม
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีคนบอกว่าพวกเราหล่อนะครับก็
เออ
แล้วเราเตรียมว่าแบบพอเราเป็นคนหล่อแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อเพื่อสังคม
อ่า จริงเราเราก็รู้สึกว่า แบบว่าเรื่องทั้งเรื่องการศึกษาหรือว่าการแบบโภชนาการมันเป็นแบบพื้นฐานที่เราต้องแบบต้องการอยู่แล้วเพื่อจะแบบว่าในการดำรงชีวิตนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางสุดสัปดาห์ชวนพวกเรามาในการแบบว่ามาช่วยขายเสื้อแล้วก็มีการประมูลเสื้อด้วยแล้วก็เอาแบบค่าเขาเรียกนะกำไรหรือว่าแบบ
เอาอะไรได้หมด
รายได้ทั้งหมดอ่าใช่เพื่อมาแบบว่าสนับสนุนในทางทางนี้กับคนที่ต้องการในสิ่งสิ่งนี้จริงๆนะครับผม
ถ้าถามแต่ละคนเนาะอยากทำกิจกรรมเพื่อแบบว่าส่งเสริมตรงนี้แต่ละคนคืออยากทำอะไรบ้าง อาทิตย์เกอร์ก่อนก็ได้นะ
อ่ะ
นี่ก็แบบ
ครับ ก็จริงๆผม happy กับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่นะครับ เพราะว่าเพราะว่า มันก็เป็น foundation ของของชีวิตของเราอะแล้วผมก็อยากให้น้องๆเขาอะมีได้มีมีแต่สิ่งดีๆ ในในช่วงเวลาที่เขากำลังแบบเรียนอยู่นะครับในการศึกษาและการแบบโภชนาการอะไรแบบนี้ครับ ก็อยากให้เขาได้มีอะไรดีๆเยอะๆครับ
ผมว่าจริงๆจริงๆเรื่องธรรมชาติก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเหมือนเดี๋ยวนี้พอเราใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆครับมนุษย์ก็แบบว่าอาจจะเผลอทำลายธรรมชาติไปบ้างโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเราแบบได้ลองมาแบบช่วยเหลือหรือว่าลองผ่อนหนักให้เป็นเบามันก็อาจจะทำให้แบบโลกของเราน่าอยู่ขึ้นแล้วก็แบบทำให้บรรยากาศทุกๆอย่างอากาศหรืออะไรเงี้ยให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นได้ครับ
เห็นว่ามีแบบว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าประมูลอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเราเตรียมยังไงบ้าง
อ่าก็ส่งประมูลเสื้อ
อืม
ประมูลเสื้อเหรอครับ
ใช่
ชวนหน่อยนะชวนชวนให้แบบว่าทุกคนมาร่วมประมูลได้เลย
ก็อยากชวนทุกคนมาร่วมกันประมูลเสื้อกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งรายรายได้จากการประมูลหรือว่าการขายเสื้อในทุกอย่างจะเอาไปสมทบทุน
อืม
ไปแล้ว
ให้กับคนที่ต้องการอะไรนะประมูลไปแล้ว
ประมูลไปแล้ว ประมูลไปแล้วประมูลไปแล้ว
อ่ะหรือว่ามีประมูลอีก
อ๋อ
ประมูล
ประมูลไป
ประมูล
ไปแล้ว
แล้ว
ไปแล้วใช่ใช่ใช่
ประมูลไปแล้วประมูลไปแล้วอ๋อหนูนึกว่ามีอีกอันหนึ่ง
ก็คือ ก็คือเออจะเป็นประมูลเสื้อที่เราแบบว่าเป็นเสื้อตัวนี้แต่ว่าเราวาดกัน
เออวาดเองว่ายังไงวาดยังไง
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็แต่ละคนก็จะมีลายของตัวเอง
พวกเราก็คือศิลปะเกรดเอ
เกรด A
อยู่แล้วครับพี่
เอ่อ A บวกครับ
A บวก
A บวกบวก
เกรด S เลย
คนได้ ไปก็คือแบบว่าโอ้โห
S S
ใช่ครับประทับใจ
ใช่ครับผม
งั้นเราฝากขอบคุณทุกคนที่มาประมูลได้กับตรงนี้ที่ได้ทำบุญร่วมกับเราเนอะ
อืม
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ ที่แบบว่าเห็นแบบว่าเห็นคุณค่าของผลงานศิลปะอันเล็กน้อยของพวกเรานะครับ ที่แบบว่าคือมันมันอาจจะไม่ได้พวกเราอาจจะไม่ใช่คนที่วาดรูปสวยที่สุดแต่ว่าเหมือนแบบทุกอย่างที่พวกเราทำพวกเราก็ทำด้วยใจที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือ อยากจะทำความดี อยากจะแบบ spread love ออกไปให้กับแบบทุกๆคน แล้วก็ทุกๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับไงก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ
เย้
ครับ
หนุ่มศิลปะฝั่งนู้นนะคะกิตตินะครีเป็นยังไงบ้างคะในช่วงที่แบบว่าเราได้ถ่ายทอดความสามารถ
ครับ
ความเป็นศิลปะ
ศิลปะเหรอครับ ไม่ได้มีความสามารถด้านศิลปะ <laughs> แต่แค่แต่แค่จริงๆผมว่าทุกคนมีศิลปะในหัวใจอยู่แล้ว ไม่ว่าใครวาดอะไรออกมา ผมว่ามันคือศิลปะครับ ศิลปะมันไม่มีผิดมีถูกครับผมก็ ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมสมทบทุนกันเรื่องอ่าการประมูลครับผม แล้วก็เราจะนำรายได้เนี้ยไปสมทบทุนแล้วก็เอาไปทำความดี ส่งต่อความรักให้ทุกคนนะครับผมได้รับกัน แล้วก็รอดูโปรเจกต์ที่เรากำลังจะไปทำกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง น้องๆจะเป็นยังไงบ้างครับผม
ฝากผลงานของพวกเรากันหน่อยดีกว่าตอนนี้กำลังเตรียมอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผมก็ตอนนี้อันนี้ซิงเกิลล่าสุดของพวกเราก่อนละกันครับผมเพลงคนใกล้ที่คิดไกลครับผม Far Too Close ก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยครับสามารถดูได้ที่ YouTube G'NEST underscore official ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมเป็น Japanese เป็น T-pop Showcase ที่ชินจูกุโตเกียวครับผมก็
Yeah.
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ ก็พวกเราก็มีงานที่แบบในมาสงกรานต์หลายวันเลยครับยังไงก็ฝากทุกคนมาเชียร์พวกเราด้วยครับ แล้วก็มาสนุกด้วยกันมาสงกรานต์ครับ happy ครับ
ทิกเกอร์
อ๋อครับ จริงๆผมไม่ได้มีผลงาน <laughs> ใหม่แต่ก็ฝาก Stand by แล้วกันนะครับ ฝาก Stand by ทุกคนสามารถไปติดตามแล้วก็ ฟังเพลงและดู เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube G'NEST underscore official เช่นกันครับผม ขอบคุณครับ
ครับ